ขณะเดียวกันนะคะในพื้นที่ของหมู่ที่ 1 บ้านแลแบงอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาเองก็มีน้ำท่วมสูงเกือบ 3 เมตรนะคะและทางเทศบาลตำบลท่าพระยาค่ะก็ได้มีการตั้งศูนย์อพยพช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะ จากสถานการณ์ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ของจังหวัดสงขลานะคะส่งผลทำให้พื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณหมู่ที่ 1 ตำบลบ้านแลแบงอำเภอสะบ้าย้อยขออภัยค่ะตำบลสะบ้าย้อยอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา
ครับ
มีน้ำท่วมเอ่อล้นเข้ามาท่วมบ้านเรือนของประชาชนเสียหายไปกว่า 28 ครัวเรือนด้วยกันประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวน 200 คนพื้นที่ลุ่มต่ำริมคลองระดับน้ำนะคะท่วมสูงเกือบ 3 เมตรคาดว่าหากว่ามีฝนตกโปรยปลายอยู่แบบนี้นะคะกว่าระดับน้ำจะลดลงจนเกือบเข้าสู่สภาวะปกตินี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 7 วันค่ะ
ซึ่งทางด้านของนายเจมาแอและสมครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1บ้านแลแบงนะครับก็กล่าวว่าเบื้องต้นเนี่ยก็ได้มีการเร่งในการขนย้ายผู้ประสบภัยออกจากพื้นที่นะครับเพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยซึ่งเนื่องจากว่าขณะนี้นะครับปริมาณน้ำเนี่ยยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่นะครับที่มีความเสียหายเนี่ยก็ได้มีการลงพื้นที่ร่วมกับทางด้านของนายอำเภอและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งก็พบว่ายังคงมีบ้านเรือนที่มีลักษณะ2ชั้นยังคงอยู่ภายพี่น้องประชาชนเนี่ยยังคงอยู่กันภายในบ้านและว่ารอดูสถานการณ์ว่าหากว่าไม่ปลอดภัยเนี่ยก็พร้อมที่จะอพยพออกจากพื้นที่เช่นเดียวกันครับ
ขณะที่เทศบาลตำบลท่าพระยาอำเภอสะบ้าย้อยนะคะก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์อพยพหรือว่าศูนย์พักพิงชั่วคราวอยู่ที่โรงเรียนสะบ้าย้อยซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านไปประมาณ 1 กิโลเมตรสามารถที่จะรองรับผู้ประสบอุทกภัยได้ประมาณ 300 คนเบื้องต้นนะคะได้ให้ความช่วยเหลือด้านที่พักอาศัยพร้อมกับอาหารและเครื่องดื่มนะคะน้ำดื่มวันละ
ครับ
3 มื้อด้วยกันเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายและกลับเข้าสู่